สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน จ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เราได้เจอกันแล้ว หลังจากที่พวกเราไม่ได้เจอกันมา10 วันหรือเปล่า คิดถึงไหม
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มลุงหน่อย
จุ๊บก่อน
หอมไหม
มาก คิดถึงมากไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงพ่อไหม
แม่แม่
เออคิดถึงแม่ไหม
แม่
คิดถึงแม่ พี่หลายอยู่กับแผงหนาวไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงจังเลย น้องเพชร
อ่ะจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ
น้องเพชรมามา เดี๋ยวลุงวิทย์ถือนี่ให้หน่อย ต้องอุ้มสองคน ว่าเรา
จะไหวบ่
มีลูกสองคน โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาจุ๊บก่อน นี่ เฮ้ย
อา
อาร์ตี้ คิดถึงไหม
เอา
น้องเพชรคิดถึงไหม
เพชร
เพชรคิดถึงไหม
เพชร แม่แม่แม่
มามามา ย่าไหนย่าอยู่ไหน
ตัวดำ
ย่าอยู่ไหน ย่าแตนอยู่ไหน
ไม่ดำปน
ย่าแตนอยู่ไหน ย่าแตนอยู่ไหน ย่าแตนอยู่ไหน
อะไรมา
รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้รดน้ำต้นไม้เอา ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อย ตาหวาน ตาหวานหน่อย
ไป
พลอย คนนี้พลอยไง
กินข้าว
บุก คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่จ๋าเรียกแม่ก่อน เรียกแม่ก่อน แม่
ปากปาก
เอาเดี๋ยวพ่อจะส่งคลิปให้แม่
แม่
พ่อจะส่งคลิปให้แม่ แม่จ๋าอยู่ไหน ถามแม่ก่อน
โอ้ยแม่ค่ะ
เบิ้งเบิ้งพ่อสิอุ้มมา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  พ่อสิอุ้ม
แม่ค่ะ
แม่จ๋า
แม่ แม่จ๋า
แม่จ๋าอยู่ไหน
แม่
อยู่ไหน เอาพูดก่อนลูก แม่จ๋า แม่จ๋า เอาว่าแม่แม่จ๋า
ไม่หนักไม่หนัก
คิดถึง
ไม่หนัก
คิดถึง
หนัก หนัก
โอ้แม่จ๋า
แม่จ๋า
คิดถึง เสียงค่อยๆไหม คิดถึง
หมอ
พ่อจะไปหาหมอ พ่อจะไปฉีดยา
นอนนอน
เอากอดกันกอดกัน
ไม่จิกหมอ
กอดกัน
แล้วจิก
กอดกัน
หมอ
กอดกัน โอ้ ขั้นแขวกันขั้นแขว ขั้นแขวขั้นแขว ตึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตึงตึง โอ้โอ้ติดตรงห่านไอ้หมอลำนี่ตรงห่านแล้ว เออ เอากอดกันกอดกันกอดกันหน่อย โอ้ ขั้นแขวกัน ขั้นแขวยังไหน ขั้นแขวไหน ขั้นแขว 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 กอดกอดกันกอดกันกอดกัน เอากอดเอ้ยกอดรักกันรักกันจุ๊บจุ๊บบันหนึ่งจุ๊บ จุ๊บ ลูกใครวะ
คันแจ๋ว
แม่บอกแม่แอนอย่าอิจฉา เขาวันนี้เขาได้อยู่กับลูก อย่างนมใส่นม ถอด ใส่นมนมอยู่ไหน นมนมนมเอ้าเบิ้งนม ใคร คุณยาย ยายมารดน้ำต้นไม้ใครวะสัน เห็นคน ใส่ สวยไหม สวยไหม สวย สวยไหม น้องพลอยดูก่อนมันอ่ะ ตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยไป ไปไป ขึ้นมาแม่ไม่อยู่ครับ ไม่มีเอา bye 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 โนมาอาร์ตก่อน bye bye ขอบคุณทุกคนนะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม bye bye เอาเฮ็ดใส่ปากพอน้ำ เฮ็ดใส่มือพอเอามือมาใส่ปากพอเลย ใส่ <laughs> ขันแขวขันแขว
เจ๋ว
ขันแขว แล้วพอแล้วพอแล้วโอ้